โอ้โหนะนี่แบบกระชังเล็กๆเงี้ยมันจะเต็มเงี้ยเพราะว่าเขาว่า
ใหญ่เต็มยาก
ไม่ค่อยได้เตรียมอะไรพร้อมไงไม่ค่อยได้เตรียมพร้อมไง
เออว่ะ ไปวันนั้นกระชังผมหายเลยนะผมมุดผมมุดป่า
ถ้าเตรียมพร้อมอ่ะ
ผมคานไปกระชังผมหายเลยอ่ะ
ถ้าเตรียมพร้อมมากๆก็ไม่ค่อยได้อ่ะ นี้มาทริปปาวังนะครับ ก็เดี๋ยวลองตามชมครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ
ดีนะดอน
ดีดีดี เรามาทีมเดียวกันอยู่แล้ว
เส้นเล็กเส้นเล็ก
เขาเรียกว่าทำเป็นสะพานไม้เป็นอะไรให้เรานะ
จะจะข้ามไปไหนครับ
เกาะกลางครับ
เราจะอยู่เกาะกลางนี่เหรอใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วผมข้ามไปผมก็เอาเชือกเอาเชือกออกแล้ว
เก็บเลยอ้าวไปเลย
เดี๋ยวมันต้องยังไงวะ
ก็ถูกแล้วไงแล้วก็ดึงไปนู่น
อ๋ อโอเคอ่ะ
หัวเรือก็ดึงแล้วเราก็พันเชือกไว้ตรงนี้ไง
อ่าโอเค
แล้วก็ดึงไปแล้วเราก็ไปเดินเก็บไง
ตัดเชือกเลยตัดเชือกเลย
เออ
เอาเอานะไปไปดิ
โอ้โหต้องเข้ามาได้
ไปดิ
ส่งการส่งของมา
ไปดิ
เดี๋ยวที่ผมกำลังคิดอยู่ว่า
ไม่ต้อง
เวลากูกลับเนี่ยจะลำบากไหม
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งไปก่อน
ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
เอาได้ก่อน
ไปก่อน
เอาของมานะส่งส่งคันมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ
เร็วดิ
นะส่งคันมา
มาไม่รู้นะไม่รู้นะ
ไอ้ดอนไปเลยดอนไปเลย
ไม่รู้นะ
ไปแล้วเดี๋ยวเขามากันเดี๋ยวไม่ได้ไป
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวตัดเชือกแล้วไปแล้วแล้วไม่สนกันแล้ว
ไปนะดอน
มาน้ำมาก่อนไหม
เอาไปแมนดึง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โหใจร้ายจริงๆเอา
เอา เอาเดี๋ยวว่าไม่ไปไงก็บอกไม่ไป
เอา โอ้โห
เราก็จะไป
วัยรุ่นวัยรุ่นแบบ
อ่ะ
มายังไม่ต้องดึง
มายัง
วัยรุ่นไม่ขัดใจด้วยล่ะบอกไว้ก่อน
ได้ไหมได้ไหม
วัยรุ่นไม่ชอบขัดใจใคร เอายัง
เดี๋ยวรอน้ำกัน
ไป
ไป วัยรุ่นไม่ขัดใจใครอยู่แล้ว ตัดเชือก
ตัดเชือกเลย
แล้วเราก็กลับไปแล้ว
เราทำไม่ได้
แล้วตัดต้องมัดไว้
อุ้ยเบรก
บอกเลย
โอ้โหเบรกนี่แบบไอ้นี่หน่อย
เอ บี เอส
เอ บี เอส หน่อยดิ
เอ บี เอส เบรกหัวทิ่ม
นี่มันเบรกสิบล้อเนี่ย
มาก็ ลำบากนะครับต้องมันนั่งเรือ
ตัดเชือกเลยข้างหลัง
น้าฝากหยิบสวิงให้หน่อย ผมนี่
โอ้ย ไม่ต้องพูด
ถึงแล้วเราถึงแล้ว
ไม่ต้องพูดแล้วพอแล้ว
ขอบคุณครับ พอหยุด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 เถอะ
อยู่นี่เลยนะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ตกกันพอดี ไปหัวไปหัว ไปดูหัวแน่นอนสุดครับ นะ ฮะ หัวดิหัวดิ ปลาอยู่หัว ปลาอยู่หัว ปลาอยู่หัว
แล้วเราไปไหนก่อนดีนะ
หัวหัวหัวครับเดี๋ยวเราค่อยถอยออกมา อ่า เรือรั่วแล้วไม่ต้องข้ามมา เฮ้ยอีกสี่นาทีโอ้โหตาย ใจเย็นตายยังไม่ได้ประกอบเลย
กลัวด้วยเหรอ ต้องมาเจออะไรแบบนี้
<laughs> เป็นเป็นประสบการณ์ใหม่นะ เฮียมีมีซังด้วยนะ <laughs> มีซังคอด้วย แดกปลายางด้วย ตัวกระเปียกเดียว ไม่ใหญ่ดิ กลับกลับมาได้ตัวกระปิ๋ม อย่าพูดเยอะนะ
ดอนตกปลาอะไรนะ
สามขีด สามขีด
มาอย่างนี้เลยรู้เลยอะ แป๊บๆมาเลย
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนวันวันนี้เราได้ตัวแค่นี้แหละ อย่าเอาอย่าเอาเยอะ ใหญ่ๆให้คนอื่นเข้าไป เอาแล้ว เปลี่ยนย่างโดนเลย บีแบดดิบีแบดปลายาง
อ๋อเตรียมไปแล้วนี่
เตรียมเนี่ยเตรียมเนี่ยเตรียมเนี่ยวันนั้นแล้วบอกอยู่ไม่ได้หรอก
โค้ชเจอแหมเตรียมไว้เลย ทุกไป
ไม่ดื้อดื้อไม่ได้นะฮะน้ำวางไว้น้าตีเลยเห็นแล้ว
ตัวไหนกัดดี
ใช่
เหนื่อยแล้วผมจะนั่งพักเลย
เราเราดื้อไม่ได้เราดื้อไม่ได้ ดื้อไม่ได้หรอกของนี้
พักก่อนไม่ไหวแล้ว
ไงวะอ่าน้าฝากต่อช้อนด้วยกัน โดนกี่ตัวแล้ว
ห้าหกตัวนะ
เหลือห้าตัวเอง ขอบคุณมากครับนะ
มันร้อน
ขอบคุณขอบคุณ หลวงไกลหน่อย ตัวก็เปียกเดียวกว่าจะโดน <laughs> วันนี้มันตบเด็ก วันนี้มันตบเด็ก มันแรงเยอะจังปะ นี่มันแรงเยอะจังอ่ะ ไม่เล็กไม่เล็กใช้ได้ใช้ได้ ไม่เล็กไม่เล็ก เล็กว่าเล็ก มีแบดครับมีแบด เอาละครับตัวที่สี่แล้ว
เอากลางคัน
มี
กลางคันเอาอะไรพี่
กะเพราเนื้อมีไหม
เนื้อไม่แน่ใจนะพี่
เอากะเพราไก่ไข่ดาว
รู้เรื่องกี่กอง
กล่องเดียว
ขอชื่อ
แล้วก็
ดอนครับดอน
พี่ดอน
แล้วก็กะเพราหมูสับไข่ดาวสอง
เอาไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ทีละคนด้วย เอาไก่ ไข่ดาว
ไข่ดาว
พี่กองพี่ดอน
กล่องเดียวครับ
พี่ดอนหนึ่ง
สองสอง
เอาสองครับ ว่ามา
กะเพราหมูสับไข่ดาวสอง
พี่ชื่อพี่
แมนครับ
ฮะ
แมน
พี่แมน ข้าวหมู ไข่ดาว สอง
ครับผมเดี๋ยว
สับ
เอาไม่ต้องย้ำมากพี่ดอน
<laughs> เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเมื่อกี้หลุด
แล้วบอกคนอื่นไม่ต้องย้ำนะตัวเองย้ำเลย
เมื่อกี้หลุดไงเมื่อกี้หลุดไงเมื่อกี้หลุด ฮะ
จำคำนั้นได้อยู่เลยไม่ต้องย้ำ
ตัวเดียว
ไม่ใช่ปลากี่ตัวแล้ว
ตัวเดียว
หลุดไปแล้ว
โอ้ยไม่ต้องย้ำเยอะไม่ต้องย้ำเยอะ ตัวเองย้ำบักบัก
เลิกใช้กูเลิกใช้แล้วตัวเนี้ยเลิกใช้อิสัตว์
มาดูดิมันมีคมไหมเนี่ยฮะถามเลยเถอะ
หลุดอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
ปลากอง
ตัวที่หกมาแล้ว
เอากำลังจะไปช้อนให้เลย
โดนหลอกโดนหลอก
นี่น้ำน้ำเย็นเนี่ยพี่เบียร์น้ำเย็น
นี้ปลากัดดีมากครับ ส่วนมากเก็บกัดปลายาง กัดทั่วบ่อ
เอาน้ำหรือเอาเบียร์
ตอนนี้ได้มาสี่ตัว
น้ำเย็นอยู่นี่ป่ะ
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
น้ำเย็นอยู่นี่ป่ะเนี่ยเดี๋ยวจะไปเอามาแช่น้ำ
งั้นดูครับจะได้กี่ตัว
เอาไปนั่งร่มๆดู ลมจะแดด ไงแล้ว ยังไม่ตาย โอ้ย ใหญ่เลย กระโดด โอ้ยฝั่งนี้มา ลงบกบ้าอะไรปลาขึ้นเป็นคนละสิบจะสิบตัวแล้ว เออ
ตัวที่ห้าแล้วครับ ไซส์น่าจะสวยอยู่ กับปลายางวีเบส ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
พี่แค่เลย ไหลสดไหลสดก็ไม่ได้ไหลเลย
พอได้พอได้ตัวพอได้ ได้ตัวที่ห้า นี่ ตัวที่ห้า นี่แหละครับตัวที่ห้า ผ่านฝาตัวนะครับนะโทษที เขาติดนิ่งมาก ไม่ใช่ครับ
มาแล้วมาแล้ว
เข้าแต่ไม้
ออกมาแล้ว
เดี๋ยว
แรงดีเกินไปเนี่ย
ตรงนู้นไหม
ฮะ
ตรงนั้นไหม
ตรงตรงตรงนู้นมันกัดที่ได้มันกัดตึกทีแล้วไม่โดนตัดตึกไม่ไม่ติดเบ็ดเนี่ย
ไม่เดิน เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ไม้เยอะ
ไปดีเลยตรงนี้
ยัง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 
เช้านี้มันจะวิ่งเข้าตอนั้นผมโหนหน่อย หมดเลยน้ำ
ขอบคุณมากครับนะ ครับโอเคดูตัวนี้สวยว่ะ
สวย
ขอบคุณมากครับขอบน้าเนี่ยเพิ่ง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 ตีเดี๋ยวถามมันยาวมันยาว
เพื่อนแถวนี้เลย
ขอบคุณนะนะวังเดี๋ยวเขาเก็บอีก โอเคขอบคุณมากครับ โอ้ได้ตัวนี้คือโอเค
นี่ไงเกียร์ผม